สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี ผลงานของ thaivps ที่ผ่านมาถือว่าเป็นที่น่ายกย่องในส่วนของเรื่องของข่าวน้ำท่วมนะครับ จริงแล้ววันนี้เราไม่ได้พูดถึงบทงานไม่ได้พูดถึงผลงานที่ออกมาที่ปรากฏอยู่หน้าจอ เพราะว่าจริงแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ ในมุมมองแต่ละคนก็แตกต่างกันกันไป บางคนชอบดูบางคนอาจจะไม่ชอบดูอันนั้นก็แล้วแต่ แต่วันนี้ เปิดพื้นที่ให้กับพนักงานที่ไม่พอใจซึ่งเขียนจดหมายเปิดผนึกคือผมก็เคยทำงานในหลายองค์กรนะ ถ้าถึงขั้นที่พนักงานรวมตัวกันเขียนจดหมายเปิดผนึก แล้วก็ส่งไปให้เว็บไซต์ข่าวช่วยลง ก็แสดงว่าเขา เรียกร้องความสนใจให้ช่วยแก้ไขปัญหา คือให้สังคมช่วยแก้ไขปัญหา และสังคมก็ต้องช่วยแก้ไขปัญหา เพราะว่านี่เป็นองค์กรที่ได้เงินภาษีในแต่ละปีเนี่ยนะฮะ สองพัน ล้านบาทนำไปใช้ในการบริหารองค์กรที่เป็นทีวีสาธารณะ บางส่วนบางตอนของจดหมายนี้นั้นฟังดูแล้ว น่าลองคิดดูว่าจะมี องค์กรทางสังคมที่มีอิทธิพลนั้นเข้าไปช่วยเคลียร์ปัญหาข้างในได้ไหม รัฐบาลจะเข้าไปแก้ปัญหาข้างในได้ไหม โดยที่ไม่ถูกกล่าวหาว่าเป็นการแทรกแซงจากฝ่ายการเมือง คือฝ่ายที่เชื่อมโยงกับประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ยต้องเข้าไปช่วยตรวจสอบในปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่าที่มันชัดเจนจากจดหมายนี้ก็คือถ้าปล่อยให้คนข้างในแก้ไขปัญหากันเองในที่สุดแล้ว เรื่องของระบบพวกพ้องนั้นจะทำให้องค์กรนี้นั้นถูก ถูกครอบถูกปกครองโดยกลุ่มคนไม่กี่กลุ่มพูดง่ายๆที่ไม่ได้เชื่อมกับประชาชนอย่างแท้จริงอะไรอย่างนี้ดีกว่า นี่เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนได้ด้วยเม็ดเงินจากประชาชน เพราะฉะนั้นประชาชนต้องมีสิทธิ์ในการตรวจสอบอย่างแท้จริงไม่ใช่ผ่านองค์กรบางองค์กรเฉพาะกลุ่ม คราวนี้มาดูโขดที่หนึ่งแล้วกันนะฮะ ฟังดูแล้วน่าเป็นห่วง แม้มีข้อพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้เป็นบุคลากรที่มีความสามารถที่แท้จริง เพื่อนพ้องผู้ใหญ่ก็คว่ำบาตร แต่ก็ดันทุรังผลักดันจนเป็นใหญ่ได้ในขณะที่ผู้ที่เข้ามาด้วยความชอบธรรมหรือเป็นพนักงานเดินดินกินข้าวแกงถูกต่อรองแบบไม่ได้ศึกษาตลาดแรงงานโดยอ้างว่าที่นี่ต้องเป็นไปตามมาตรฐานของกระบอกเงินที่เปี่ยมด้วยความเท่าเทียม เป็นธรรม ซึ่งล้วนส่งผลร้ายต่อขวัญและกำลังใจพนักงานที่ไม่สามารถมองเห็นอนาคตความก้าวหน้า อืม นั่นขวดที่หนึ่งนะฮะ ขวดที่สองนะยามที่พนักงานอารยะขัดขืนก็จะแสดงทัศนคติแห่งความเมตตาคืออยู่ไม่ได้ก็ออกไปซะ วงเล็บจะได้เอาคนของเครือข่ายตนเองมาแทนวงเล็บปิด ผลพวงของวงจรอุบาทนี้ทำให้องค์กรสาธารณะแห่งนี้ขาดบุคลากรที่มีความสามารถจริงในวิชาชีพ ขาดผู้นำที่บริหารงานด้วยความเมตตาธรรมคุณธรรมความโปร่งใสและดำรงไว้ซึ่งความเท่าเทียม thaivps วันนี้จึงเป็นแค่องค์กรที่มุ่งเน้นแต่การสร้างผลผลิตหน้าจอเพื่อสร้างภาพลักษณ์ในขณะที่หลังจอนั้นขาดเสถียรภาพในการบริหารงานการปกครองคนรอบด้านอย่างสิ้นเชิง ผมแค่เอาแค่จดหมายผมยังไม่ได้วิเคราะห์ยังไม่ได้ใส่สีใส่อะไรเข้าไปเลยนะฮะซึ่งไม่ใช่เจตนารมณ์ของผมผมเปิดพื้นที่ในวันนี้ ให้องค์กรที่จริงๆแล้วต้องเป็นของประชาชนเพราะว่าคุณได้เงินจากประชาชนไป หน้าที่สามนะฮะ ที่นี่ thaivps จึงไม่แตกต่างจากภาพของสังคมไทยที่ผู้มีอำนาจละเลยการตรวจสอบ ละเลยการให้ความเป็นธรรมซ้ำยังมีกลุ่มผู้ยึดมั่นในอำนาจหน้าที่ร่วมด้วยช่วยการปกปิดความผิด ความไม่โปร่งใสของพวกพ้องและสร้างภาพไปวันๆ ด้วยการไล่จับผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆ ให้เข้าข่ายการผิดวินัย ทั้งที่ผู้ตั้งตนเป็นประธานกรรมการสอบสวนโดยไม่มีคุณสมบัติด้านจิตสำนึกแห่งความยุติธรรม ใช้ถ้อยคำข่มขู่พยานหรือผู้ถูกกล่าวหาสะท้อนการขาดความรู้ด้านการสอบสวนทางวินัยและใช้อำนาจ หน้าที่เกินขอบเขตในการไต่สวนอย่างไร้หลักธรรมาภิบาล ผมไม่ต้องสรุปอะไรทั้งสิ้นนะผมไม่ต้องใส่สีผมไม่ต้องใส่ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเข้าไปทั้งทั้งที่ใส่ได้แต่ว่าเลือกที่จะไม่ใส่เพราะว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ ที พี บี เอส หรือผู้บริหารของ ที พี บี เอส แค่คำพูดที่ได้จากจดหมายเปิดผนึก มันก็มากเพียงพอแล้วผมไม่ต้องเติมอะไร ถึงเวลาของช่วง Daily Cover มาดูปกของหนังสือพิมพ์ฉบับสุดสัปดาห์นะครับเริ่มกันที่ฉบับนี้นะครับนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรขึ้นหน้าปกหนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์ ผมบอกเลยว่าคุณยิ่งลักษณ์และรัฐบาลนี้และประธานรัฐสภาอย่าไปคล้อยตามศาลรัฐธรรมนูญเขาวางหลุมไว้ให้กับคุณเยอะประชามติ ยากที่จะผ่านในช่วงนี้ ถ้าทำตอนนี้โดยที่ไม่ร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จก่อน นะฮะ เหตุผลย้อนกลับไปดูรายการ The Daily Dose เมื่อวานนี้ สองถ้าคุณตามประชามติแล้วคุณไม่ได้ถึงยี่สิบล้านเสียงเนี่ยถึงแม้ว่าคุณชนะ แล้วคุณได้คะแนนเสียงมากเพียงพอสมมุติได้คุณได้สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามล้านเนี่ยจากทั้งหมดยี่สิบล้านที่มาลงลงคะแนนเสียงในวันนั้นหรือยี่สิบกว่าล้านที่มาลงคะแนนเสียงในวันนั้นก็จะมีกลุ่มที่ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญว่ามันไม่ใช่เสียงข้างมากที่แท้จริงเสียงข้างมากที่แท้จริงของประชาชนทั้งประเทศที่มีสิทธิเลือกตั้งต้องเกินยี่สิบเอ็ดล้านขึ้นไปมีคนไปร้องแน่และศาลก็จะช่วยผู้ที่ไปร้องแน่นอน นั่นคือหลุมแรกคุณจะไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ทั้งฉบับถ้าคุณทำประชามติตอนนี้เพราะฉะนั้นอย่าทำ ถ้าจะทำแก้ให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยทำหรือไม่ก็แก้รายมาตราแต่อย่างที่ผมบอกแก้รายมาตราเนี่ยหลุมพรางมันมีเยอะเหลือเกินตราบใดที่ประชาธิปัตย์นั้นจะมีพฤติกรรมในสภาแบบที่ก่อนหน้านี้เป็นและตราบใดที่มีพันธมิตรอยู่ที่พร้อมที่จะล้อมอาคารรัฐสภา โลกวันนี้วันศุกร์นะฮะก็บอกว่ากองเชียร์เซ็ง กองเชียร์เซ็งแต่ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็วางหลุมไว้หลายหลุมเหลือเกิน แก้ก็ไม่ได้ทั้งฉบับ ทำประชามติตอนนี้ก็ไม่ได้ทำประชามติหลังจากแก้ก็ไม่ได้แก้รายมาตราก็เจอปัญหามากมาย กองเชียร์คงจะต้องเซ็งไปอีกนานไม่ใช่แค่ปีนี้ พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมามาดูองค์กรอิสระต่างๆเครือข่ายอมาตยาธิปไตยหรือโครงสร้างที่เป็นเผด็จการที่ไม่เป็นธรรมเมื่อกี้พูดถึง thaivps เนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาพูดถึงกฎหมายที่มีอยู่องค์กรอิสระใดๆเนี่ยมันมาจากการสรรหาในแบบที่ไม่เชื่อมโยงกับประชาชนอย่างไรช่วงหน้าฮะ ประเทศไทยนั้นเต็มไปด้วยองค์กรอิสระที่ไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐสภาเลยนะครับไม่ได้เชื่อมโยงกับประชาชนแล้วก็ไม่ได้มีความเป็นประชาธิปไตยในในการตรวจสอบเลย แล้วก็ตรวจสอบกันเองนะฮะการแก้ไขรัฐธรรมนูญในรอบนี้ถ้าจะแก้รายมาตราก็ต้องเริ่มที่องค์กรต่างๆเหล่านี้แล้วเริ่มที่กระบวนการสรรหาแน่นอนการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะอย่างน้อยคุณสามารถ พิสูจน์ว่าการถอดถอนคนที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้ โดยกระบวนการที่เป็นไปตามประชาธิปไตยอย่างแท้จริงสมมติจะถอดถอนศาลรัฐธรรมนูญยื่นเรื่องไปที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยถอดถอนได้เพราะว่าสวมาจากการเลือกตั้งมันเป็นเสียงที่มาจากประชาชนแต่ปัจจุบันถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนไม่ได้ถอดถอนปปชก็ถอดถอนไม่ได้เพราะว่าผู้ที่ถอดถอนและผู้ที่แต่งตั้งนั้นมีความสัมพันธ์ต่อกันให้ดูชาร์ตนี้นะฮะ ชาร์ตนี้สรุปได้อย่างชัดเจนมากว่าที่เชื่อมกับสภาผู้แทนเนี่ยนะฮะที่เป็นสีน้ำตาลเข้มสีแดงเลือดหมูเนี่ย มีเป็นสัดส่วนประมาณแค่หนึ่งในสี่ของคณะกรรมการสรรหาองค์กรอิสระต่างๆทั้งนั้นไปดูกกตนะฮะคณะกรรมการสรรหากกตเนี่ยสองคนเนี่ย มาจากการคัดกรองโดยสภาผู้แทนที่เหลือนะฮะศาลฎีกาศาลปกครอง แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญฮะ สองในเจ็ดเชื่อมกับประชาชนเสียงข้างน้อยคณะกรรมการสิทธิ์เหมือนกัน นะฮะเหมือนกันเลยสองในเจ็ดเชื่อมโยงกับประชาชนที่เหลือมาจากศาลทั้งนั้น ถ้าไปดูสวสรรหาไม่เชื่อมโยงกับประชาชนเลยมาจากการสรรหาเจ็ดคนสี่นั้นมาจากองค์กรอิสระ ที่เหลืออีกสามมาจาก ศาลทั้งนั้นรวมทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ยเลือกไปแล้วเสร็จแล้วเขาก็ไม่กล้าถอดถอนคุณปปช สภาผู้แทนมีบทบาทในการคัดกรองเพียงแค่สองในห้าก็เป็นเสียงข้างน้อยผู้ตรวจการแผ่นดินเหมือนกันผู้ตรวจเงินแผ่นดินเหมือนกันองค์กรอิสระที่มีอิทธิพลทางการเมืองผู้ตรวจเงินแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ชี้นำทางจริยธรรม ผู้ที่ตรวจสอบการใช้เงินของรัฐบาล เชื่อมโยงถึงประชาชนมากแค่ไหนการสรรหานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นตัวชี้วัดว่าองค์กรพวกนี้เนี่ยจะได้บุคลากรอย่างไร ไม่ได้เชื่อมกับประชาชนเลยเชื่อมเพียงแค่เสียงข้างน้อยของคณะกรรมการสรรหา ถ้าจะแก้ก็ต้องแก้ตรงนี้แหละฮะ แก้ตรงนี้แหละฮะนี่คือกล่องดวงใจ ของเครือข่ายของคนที่อ้างว่าเป็นคนดีเครือข่ายของคนที่อ้างว่าเป็นธรรมแต่ว่าถึงเวลาตรวจสอบกันเอง นั่นคือความเป็นเผด็จการรัฐสภาความเป็นเผด็จการรัฐสภาของประเทศไทยไม่ใช่สภาผู้แทนที่หัวหน้าพรรคกดปุ่มให้สส โหวตไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งได้ไอ้นั่นมัน party discipline ความเป็นเผด็จการรัฐสภาคือความเป็นเผด็จการของสภาสูง วุฒิสภาที่ในที่สุดแล้วเนี่ยสามารถควบคุมกลไกต่างๆของเครือข่ายอำนาจที่มีบทบาทในการวาดกรอบการทำงานให้กับสภาผู้แทนราษฎรและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นั่นน่ะแหละคืออำนาจเผด็จการที่แฝงเข้ามาในรัฐธรรมนูญ ที่ในที่สุดแล้วทำให้ประชาชนนั้นไม่สามารถเข้าถึงอำนาจผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้รายมาตราเริ่มที่ตรงนี้แล้วรับรองเขาไม่ให้แก้หรอกฮะ พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของ The Dark Knight ชีวิตของคนเยอรมันหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งพ่ายแพ้อย่างยับเยินเนี่ยมันแย่มากแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยเข้าสู่ภาวะที่มีเผด็จการพังงาดขึ้นมาปกครองประเทศแล้วในที่สุดนำประเทศเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองอีกครั้ง เป็นจุดต่ำที่สุดของประเทศเยอรมันนะครับอาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐเขียนบทความเกี่ยวกับเยอรมันให้เห็นว่าอะไรเกิดขึ้นตอนนั้นจะได้ไม่มีการบิดเบือนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเยอรมนี ในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยกลุ่มชนชั้นนำในเยอรมนีนั้นผลักดันให้ประธานาธิบดีฮินเดนบวร์กตั้งฮิตเลอร์เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งรัฐบาลผสมหลายพรรคบริหารประเทศโดยมีฝ่ายขวาอื่นเข้าร่วมด้วยนี่เป็นครั้งแรกของฮิตเลอร์ที่เข้าสู่อำนาจนะฮะเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่ออยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาขยายกองกำลังของพรรคแล้วก็เริ่มใช้นโยบายต่อต้านคอมมิวนิสต์รุนแรงมากขึ้นจากความขัดแย้งในรัฐบาลผสมฮิตเลอร์จึงเสนอให้ประธานาธิบดีนั้นยุบสภาและกำหนดให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเดือนมีนาคมคริสตศักราช หนึ่งเก้าสามสาม แต่ปรากฏว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยอาคารรัฐสภาเยอรมันนั้นถูกวางเพลิง ฮิตเลอร์โจมตีว่าเป็นแผนการของฝ่ายคอมมิวนิสต์และก็เลยถือโอกาสออกกฤษฎีกา ไฟไหม้สภาเพื่อควบคุมสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน และเปิดโอกาสในการกวาดล้างสมาชิกสหภาพแรงงานยุบพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็กวาดล้างสมาชิกพรรคและกลุ่มฝ่ายซ้ายทั้งหมดทำให้มีผู้ต้องสงสัยกว่า สี่พัน คนที่ถูกจับกุม จากนั้นก็มีการโฆษณาชวนเชื่ออย่างหนักในเรื่องชาตินิยม ชาตินิยมเยอรมันตอนนั้นเพื่อปลุกกระแสชาตินิยมต่อต้านคอมมิวนิสต์แล้วก็ฟื้นเกียรติยศแห่งชาติทำให้พรรคนาซีชนะได้เสียงข้างมากในการเลือกตั้งได้เสียงสูงสุดไม่ใช่เสียงข้างมากได้ไป สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ที่นั่ง สองร้อยแปดสิบแปด จาก หกร้อยสี่สิบเจ็ด ที่นั่งเป็นการเลือกตั้งแบบหลายพรรคครั้งสุดท้าย ก่อนที่ฮิตเลอร์เข้ามาแล้วจัดการเป็นเผด็จการรัฐสภาอีกครั้ง เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งพรรคเดียวที่พรรคนาซีชนะแล้วเสร็จแล้วได้ไป เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่คือประวัติของเยอรมนีในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง วิกฤตของสังคมในที่สุดแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อประชาชนนั้นถูกทอดทิ้งเมื่อคนนั้น ไม่มีจะกินเมื่อนักโทษนั้นไม่ได้รับการบำบัดจิต แล้วในที่สุดมันก็จะมีคนที่หาจังหวะในการทำให้ตัวเองนั้นเป็นฮีโร่แล้วใช้วิธีการการก่อการร้ายเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคม ความชอบธรรมมันดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นสำหรับคนคนนั้น นั่นคือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องซึ่งนำมาสู่ฮีโร่ของ The Underclass ที่มีชื่อว่าเบน แบทแมนเนี่ยผมไปชมมาแล้วในวันนี้เป็นภาพยนตร์ที่สุดยอดนะสมบูรณ์ทั้งแอคชั่นทั้งดราม่าทั้งโรแมนซ์ เบนส์กับแบทแมนพบกันในเรื่องนี้ในภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของ Trilogy หรือ สาม ตอนภาพยนตร์กำกับโดยคริสโตเฟอร์โนแลน คำถามที่สำคัญที่สองคุณจะต้องตอบเวลาคุณไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นฮีโร่ของประชาชนมากกว่ากัน คนที่เติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แล้วให้คนในบริษัท ของตนเองนั้นพัฒนาเทคโนโลยี ทางด้านอาวุธจนในที่สุดนั้นมีองค์ประกอบที่จะกลายมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ทั้งทั้งที่ไม่ได้มีความสามารถที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แท้จริง เสร็จแล้วช่วยปราบอาชญากรรมในเมืองกอเธม ที่นิวยอร์ก หรือว่าอีกคนหนึ่งที่เกิดมาในคุก สร้างตนเองขึ้นมา แล้วมองว่าโลกนั้น เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำทางรายได้เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำทางสังคม ในที่สุดแล้วนี่มีระบบเศรษฐกิจทุนนิยมที่ไม่สามารถกระจายรายได้ได้อย่างทั่วถึง มีรัฐบาล ที่ไม่ได้ให้ความเป็นธรรม แล้วก็มีกฎหมายที่กดขี่ข่มเหงประชาชน ไปทั้งเมือง เบนควรจะเป็นฮีโร่หรือเปล่า พฤติกรรมในการใช้การก่อการร้ายในการนำมาสู่อำนาจ เป็นพฤติกรรมที่มีความชอบธรรมในเมืองอย่างกอเธมที่มันไม่มีความเป็นธรรมและไม่มีโอกาสต่อ the underclass เลยเนี่ย มันมีหรือไม่ความชอบธรรมในการก่อการร้าย คำตอบคุณจะได้เมื่อคุณไปชมภาพยนตร์เรื่อง Dark Knight Rises ผมไปชมมาแล้วอย่างนี้เลยฮะ อัศวินรัตติกาลผงาด แต่ว่าถ้าคุณนั่งดูอยู่ แล้วคุณนั่งเชียร์เบน แสดงว่าคุณเริ่มเห็นด้วยกับการก่อการร้าย และนั่นน่ะแหละ
Do you think he's coming back?
เป็น เมล็ดพันธุ์ ที่น่ากลัวที่สุด
I don't know.
ถ้าเกิดคุณเริ่มเห็น ลักษณะนิสัยแบบนั้นในตัวของคุณ สังคมไทยและสังคมโลกในยุคปัจจุบันเนี่ย มาถึงจุดที่มีคนนั่งดูภาพยนตร์หนังนี้ แล้วนั่งเชียร์เบน แทนที่จะเชียร์แบทแมน ถ้าไม่เชื่อผม ท้าให้คุณไปดูเรื่องนี้ แล้วคุณจะเชียร์เบนหรือแบทแมน คำตอบจะทำให้คุณนั้นกลัวใจตัวเอง นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันจันทร์นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ